สวัสดีครับ ผมเบียวครับ วันนี้เราจะมาเลเวล ก็นี่ที่ผมเคยนี้ไว้ในคลิปที่แล้วนะ ผมจะบอกไม่เลยว่าเราอัพไม่สามารถอัพเวล7ได้นะ เพราะว่าแพงมาก เป็นการล้างตู้499 บาทนะ499 เพชรนะครับ ไม่ใช่บาทสิพูดผิดเพชร นะ มันก็ต้องกดเลยเนาะเพราะว่าถ้ากดแล้วก็ไม่ได้ ไม่ จริงๆก็อยากได้ชุดแหละ ร้อยร้อย ร้อย XM8โอ้โหลั่นหนึ่งเลย อ๋อลั่นหนึ่ง เรื่องขั้นกี่เพชรเนี่ยอ๋อ ผมมีอยู่ไง แมวอะ <laughs>
ตอนแรกไม่นึกว่า
ได้ละ XM8 สายฟ้านะครับ
นี่มันชุดไอ้เข้นี่หว่า
เล่นในโหมด 4v4 นะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ออกใหม่เข้าใหม่ออกใหม่เอาไม่เอาดีกว่า มันจะแรงหมด <laughs> อาวุธทีมผมก็ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะ ใครอยากให้รีวิวกางเกงช้างจัดมา ไปซื้อท่าเต้นรอ
I trained myself for this on Bermuda.
ตอนนี้ไม่มี XM8 XM8 ไม่มี XM8 ไม่มีก็เริ่มใหม่
I trained myself for this on Bermuda.
อ่ะ XM8 ไม่มีก็เริ่มใหม่ อ่ะเล่นในโซนก็ได้
อยากนั่งสบาย
นะ จะมารีวิวสัก20คิวพอเนาะ20คิวพอเนาะ บรรยากาศ ไฟธรรมดานะไม่ใช่ Free Fire Max ละ มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลย ปกติมันจะดีดๆนะครับ แล้วเมื่อกี้มันยิงผมตาย อัดตัว 2 3 4 มีกี่ครั้งตาย หนึ่ง สอง สาม ห้าหกเจ็ดแปด แปดรอบตายนะ เดี๋ยวเราเอาปืนชาร์จไปด้วยนะปืนชาร์จนะปืนชาร์จ ปืนแฝดสายฟ้า แล้วก็เล่นน่าจะดีอยู่เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาเล่นอันนี้บ้าง ผมขอปรับเป็นนี้นะครับเพราะว่าผมเล่นไม่ถนัด ผมจะสอนแบบ เล่นแบบรหัสตึงๆที่เขาใช้กัน ครับรหัสตึงๆเขาใช้กันนะครับ แต่ปืนผมจะเลือกใช้ 21เลย เนี่ย ตึงๆเขาจะใช้แบบนี้กัน มันเอาออกให้หมด มันจะเข้าไปกระเป๋า ส่วนใหญ่เขาจะวางกระเป๋าไว้ตรงประมาณตรงนี้นะครับ นี่เนาะ เวลากด เขาจะวางไว้ตรงนี้นะ ลงกรนี้สัญญาตรงนี้นะครับ นี่วันนี้เลย เนี่ยรหัสตึงๆเขาใช้กัน ตัวนี้นะครับ ผมก็ถนัดด้วยแหละ ยิงไม่ค่อยหัวเลย ยิงไม่ค่อยโดนหัวเลย โอ้ย ยิงไม่ค่อยโดนเลยครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยโซซ่า ผมเกลียดโซซ่า มันมีเกาะครับ ยิงไม่ทันครับ ทวงหน่อย โคตรกาก อุ้ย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  ไปเลยไปเลย ยิงไม่ติด ไม่ติดหัวเท่าไหร่ปกติผมยิงติดหัวไปแล้วเล่นคนเดียวแบบไม่มีปืนครับ ยิงแบบติดหัวปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้จังหวะนี้มีติดนี่ถือว่าดี เฮ้ย ไม่โดน ถือว่าตึงนะมาเกอร์ อ้าวโห เป็นไร ของส่วน ขนาดผมมี skin มาดิ อุ้ย โดนอะไรครับเนี่ย ตะกี้โดนอะไร โอ้วางไอ้วอลด้าน มาแล้วไปไหน มองไม่เหรอ ตรงนี้ 10 คิวอยู่แล้ว เอ้า อีกแล้ว โดนซุ่มยิงตลอดเลย ตรงนี้10 คิวตรงนี้ไม่แตกครับ ที่ไม่ได้ที่แตกคือตรงนี้นะ มันเป็นเสาหนึ่งนะครับที่เป็นเสา มันเคยเป็นของแรงใช่ไหม จำไม่ผิด ต้องติดหัววันนี้ ไม่ได้ยิงติดหัว มันต้องยิงไกลๆครับ ถือว่าปืนนี้ใช้ดีนะ เวลหนึ่งก็ดีอะถือว่าเวลหนึ่งก็ดีครับ ถ้าเวล10อันนี้ก็สกา เดี๋ยว มาถ้ามีสกาฉลามแดงมาจะจัดให้ เฮ้ยใคร อีกแล้วครับ ถ้าคลิปนี้ไวไหมครับ30 คิว มันไว สัก30 คิวได้แล้ว เปลี่ยนบรรยากาศเป็น Free Fire Max นะครับ เอ้ย Free Fire ธรรมดา โอ้โห คลิปนี้สัก10 นาที เล่นหัวไม่ค่อยเก่งแต่ก็เล่นเป็น ยิงไม่ติดหัวเลยอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้ผมยิงไม่ค่อย โอ้2 คิวติดเลยครับตะกี้นี้15 นาที กี่คิวได้เลยขอให้15 ตัวอะไรอ่ะ โอ้ตัวอะไร โคโน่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  โอ้โหเจอโคโน่ คริสเตียโนโรนัลโด เล่นบอลเก่งที่สุดในโลก ไม่ตายนะ โอ้ แบบ ลืมตั้งรหัสนะ ผมมีรหัสแรงมาสเตอร์ด้วยนะ ใครอยากเอาขอฟรี500แต่ผมไม่เล่นหรอกรหัสมาสเตอร์มันตึงเกิน คือรหัสนั้นมันมีโปรอ่ะ คือไปซื้อรหัสเขามามันมีโปรด้วย แต่ไม่ใช่รหัสนี้นะรหัสไม่มีโปร ผมว่าจะแบนให้แต่ว่าเขาให้คนแบนเขาอยู่รอของคือเขามาให้ผมอ่ะ เขาบอกว่า เขาแอบข้างในอะวะ เขาตามไปเข้าผมแล้วใช่ไหม โอ้ ละ คลิปนี้ อุ้ย แค่นี้ก็ตุย อุ้ยอะไรอ่ะโอไทเกอร์ โอ้ไทเกอร์ นะเป็นภาพมันไม่ เอาเป็นช็อตหรือเอาเป็นอะไรดี กำลังลงเลยครับ กำลังลงเลย อีกหน่อยนั่นเดียว อันนี้มันลั่นหนึ่งนะแต่อันนี้ อ๋อของผมมันยังไม่โดน ลืม ถ้าของผมมันยิงไกลเท่าสเปซแล้ว damage มันแรง ผมจะเล่นแต่ของผม ดีเซอร์ผมไม่ชอบไม่ได้เล่นเลย อยากให้เล่นเกมช้างนะครับผมจัดให้ โอ้ แต่ ถ้าอยาก เล่นเกมช้างนี่จัดมัน ไปไหน Are you okay? โอ้โห บอล รัวเลย ติดหัว โอ้ตาย เล่น Free Fire ไม่ต้องอารมณ์เสียนะ ถ้าเราตายเราก็แค่เกม ไปพักดูอย่างอื่นนะ ไม่ต้องเครียดถ้าเล่น Free Fire เพราะมันเป็นเกมที่ต้องตะลุมบอลกันอยู่แล้ว อีกแล้วครับ นะ สัก16 นาทีนะ15 นาทีมันสั้นไป ไม่ ไม่โดน อยากได้แบบเวล2อะ เฮ้ยโปป่ะ โปป่ะ โป ได้ไง โอ้โห โป โป โปโป โปชัด ไป ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ สกิล ถือว่าเล่นได้นะ แบบมันหายากมากเลย เห็นเขาขึ้นก็อยากขึ้นบ้าง นะ ขึ้นล็อกยันเลยโอ้โห เมื่อกี้โดนอะไร ต้องล้างแค้น ต้องเจอล้างแค้น ล้างแค้นเขา อุ๊ย อ่ะอีกแล้ว ไม่ต้องขึ้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า